สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ลอกอคอนนะครับ ก็ลักกี้คุงนั่นแหละไป เออ เอ้ยไทยไทยไทยตามพี่มาเร็ว หลอนอะ
เออมันแหลกโคตรเลยพี่
เออจริงเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเทพเกินดืด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เคยเล่นนะเกมเนี้ย เห็นคนอื่นเขาเล่นก็เลยอยากจะลองเอ้ยไอ้ไทยเองไปหายไปไหนเออตามพี่มาตลอดเวลานะเฮ้ย ประตูตรงนี้อันจะเข้าได้ไม่มันล็อก ตัวคนที่จะไปหาทางอื่นเพื่อเข้า
เล่นให้สนุก
ทางนี้มันไม่น่าเข้าได้ งั้นเราไปทางนี้ ไทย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 ตรงนี้เข้าได้ไหม This door is เอ้ามันล็อกอีกตรงนี้ก็ล็อก เดี๋ยวแล้วเราจะเจอผีไหม
ต้องรอแล้วอะ
เฮ้ยประตูนี้เข้าได้ไหม
เดี๋ยวนะ ตอนน้องอาจจะมีเวลาเล่นอยู่ อาจจะเล่นให้ได้ อาจจะนะ
เอ็งออก Blox Fruits ยัง
ฮะ
ออก Blox Fruits ยังเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาทางเข้าไม่เจอ เก้าออก Blox Fruits ยัง
อาก้ามันออกโทรไปแล้ว
เออเนาะ มาพวกเราก็ไปหาทางเข้าก่อนดีกว่าอย่างแรกคือต้องหาทางเข้า โอ้โหเอ็งดู ไทยไทยไทย ไทยไทย เอ็งดูดิมันยากเพราะว่ามันต้องหาทางเข้าเนี่ยแหละพี่ก็ยังงงอยู่เลยว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหน คือ
แล้วด้วย ทำไมน้องวิ่งแล้วมันช้าพี่วิ่งไวมากเลย
กด shift ไงกด shift กด shift เขาบอกว่า ต้องไปดู Inside Gym อะจิมมันอยู่ตรงไหนอะ ที่ออกกำลังกายงั้นหรือ
ต้องน้องกดชิปแล้วมันต้องกดชิปค้างป่ะ
ใช่ไงต้องกด shift ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องหาจิมก่อน จิมอยู่ไหนอะ เขาบอกว่ามันอยู่ใน gym gym คือที่ออกกำลังกาย แล้วก็ต้องไปหาที่จิม เฮ้ยเฮ้ยตามพี่มาเร็วตามพี่มา
กลัวผีมันใส่อะข้างหลัง
เขาบอกว่าต้องไป back door this door seem locked to maybe go to back door
ไม่ได้เลย
back door ก็คือประตูหลังงั้นหรือ เนี่ยประตูหลังอยู่ตรงนี้งั้นหรือ เดี๋ยวแล้วมันจะเข้าไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะเข้าไงอะ เปิดไม่ได้ เอามันเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วไปเข้ามา
ทำไมมัน
โอ้โหไอ้ก้าวทำไมมันดูหลอนจังวะ ไทยระวังผี
ชี้ผี
กดวิ่งมาเร็วตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มาพี่หลอนนะตอนนี้ เฮ้ย
โอ้ย
มันจะไม่มีอะไร jump scare มาใช่ไหม
อ้าว ผียิน
ไทยไทยไทยเข้ามาเข้ามา
ไม่ทันไม่ทัน
ตามพี่มาตามพี่มาประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้มันต้องหากุญแจ
นั่นน่ะ โอ้โห
ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้
ไขปริศนาแล้ว มันต้องไขปริศนา
ไอ้ไทยหามันบอกว่าต้องหากุญแจเว้ย
มันออกแนวไขปริศนาแล้ว
อืม ใช่โอ้นี่ไงประตู อ๋อเขาบอกว่าให้เดินตามอ๋อต้องเดินตามเลือดเข้าใจละ ไทยตามพี่มาเร็ว กดวิ่งมาเร็วๆ
อนาเธอร์
ต้องเดินตามเดี๋ยวเลือดมันหมดแค่เนี้ย อ๋อเนี่ยเลือด
นี่
ไทยเลือดมันบอกว่าให้เดินตรงไปที่ประตูทางนั้น
อืม
ประตูนี้งั้นหรือ อย่า jump scare มาอ๋อเดี๋ยวมันเป็นประตูอ๋อนี่ไงเจอ
ฮะ
key แล้วไกด์ไทยไทย เดี๋ยวพี่เอาเองโอเคได้ key มา ได้ key หนึ่งมาแล้วก็เดินกลับตามทาง เฮ้ย
ไปเด็กครับ
มาเลยมาเลย
เรากดชิปค้างไม่ได้ ถ้าเรากดชิปค้างมันจะเรากดชิปค้างไม่ได้
แล้วก็ต้องเปิดตรงนี้งั้นเลย เดี๋ยวก่อน
เอ้าทำไงกดชิปป่ะ
โอ้พี่ตกใจหมดเลยตอนเปิดประตู เดี๋ยวมันมีอะไรไหมในเนี่ยไม่มีอะไรมีนอกจาก อ๋อไม่มีอะไรนอกจากสับปะรดงั้นหรือ สับปะรดเน่าๆอันหนึ่ง
แล้วว่าจะอะไร
ช่างมันเถอะ
เนี่ย
ประตูนี้เปิดได้ไหม ไทยเปิดประตูโอ้ยเดี๋ยวตกใจเองอะ อ้าวไม่ใช่ประตูนี้
เออน้องสนใจ
ต้องเป็น
ก็เปิดประตูนั้น
อ๋อ
เฮ้ยเราด้วย
เร็วเร็วมาตามพี่มาตามพี่มาไม่ต้องเป็นประตูในนี้แน่นอน
เอ้าเดี๋ยวละ
ตามมา
ประตูนะและ
ประตูที่มันบอกว่าต้องใช้คีย์อะ
ที่
อ๋อนี่ไงใช้เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้โห
ว้าวอุ้ย
god โอ้ god
หัว โอ้
มันไม่ใช่ต้นไม้ผีกระสือใช่ไหม
ว่าจะแล้วพวกแกนี่คือ
Beautiful but Sakura she is doing here คือแล้ว ไม่รู้ช่างมาเถอะเดินตามไม่มา โอ้ god
ห้องน้ำโอ้โหไม่ใช่นาผม
เฮ้ย มันไม่มีผีหลังห้องน้ำนะ ไอ้ไทยไทยอยู่ไหน เออ ตามพี่มาอย่างเดียวนะเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหญิง ก็ไม่ใช่
แล้วมันตู้ล็อกเกอร์ด้วยว่ะ
ไทย
หลอนแล้ว
มันเริ่มมีเสียงอะไรวะ
โอ้ ค่อยๆเดินได้ปะ กลัวมาก
เฮ้ย มีทางลงไป
ได้
อ๋อ มันบอกว่าต้องเอาคีย์ไอ้ไทย
น้องก็ไม่มีคีย์อ่ะ
เฮ้ย อ๋อ แสดงว่าต้องอยู่ห้องนี้ ถ้าคีย์มัน ต้องหาคีย์อ่ะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว
อุ้ยอย่าไปเสียวหลัง
เสียสันหลังอ่ะ เฮ้ย ไทย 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 เห็นอะไรตรงนั้นไหม โอ้ gosh
น้องขออยู่สุดมุมห้องนะ
ไอ้ไทย ไอ้ไทย ไอ้ไทย
ไว้
ทำไมมัน เดี๋ยว แล้วใครจะไปก่อน อ๋อ มันหายไปแล้ว เอ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา พี่ไม่ไป
กล้าไปเลย ไม่กล้าไปแล้ว
ไม่เสียงมันอยู่ใกล้ๆอยู่เลยอะ พี่เริ่มกลัวแล้ว ช่างมาเถอะ ไป ไอ้ไทยตามพี่มา ตามพี่มา ไทย
เดี๋ยวขึ้นได้ปะพี่ น้องกดชิปค้างไม่ได้
ต้องเลี้ยวซ้าย
เรื่องไม่เลย
ก้าวเลี้ยว เอ้ย ไทย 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 ตามพี่มาเร็ว ตามมา ตามมา ตามมา
น้องไม่มีมือถือ น้องกดชิปค้างไม่ได้แต่น้องกดค้างได้
ลงมาตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว ไทย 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 ไปเร็ว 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 โอ้ เปิดประตูแล้ว อ๋อ อ๋อ เปิดไม่ได้ อ๋อ เนี่ย เปิดได้แล้ว
ไม่น้องโดนขัง เอาเฮ้ยออก คามืออย่างนี้ วางโทรศัพท์อยู่
อ๋อ เดี๋ยว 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 มันวาร์ปมาที่ไหนสักที่หนึ่ง ไทย พี่มองไม่เห็นอะ
มืดอ่ะ
เออ มันมืดอะ
เฮ้ยมืดอ่ะ
เราก็ต้องวิ่งไทย
พี่อยู่ไหน
ไทย ไทย วิ่ง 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 วิ่ง
เดี๋ยวเจอแล้วเจอพี่แล้ว
ที่รู้คือเรา
น้องกดวิ่งอะไรมาช้าเลยเห็นพี่แล้วเห็นพี่แล้ว
วิ่งอย่างเดียวตอนเนี้ย
น้องไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียว ไม่รออะไรละ
โอ้โหข้างหน้า ไม่ต้องบอกก็รู้อะไร
เดี๋ยว ไอ้ไทย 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 โอ้ gosh เฮ้ย ไอ้ไทย
ไม่บอกก็รู้
ไทย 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 เองวิ่งไปก่อนนะ ไทย เราคิดว่ามันไม่มีอะไรดีกว่า แล้วเราก็ทำเป็นว่าเราวิ่งแข่งกันอยู่ ไป เดี๋ยวบอม <laughs> ใครไปถึงก่อนคนนั้นเจอจัมโบ้ ใครไปถึงก่อนคนนั้นเจอจัมโบ้เอาไปละ <laughs> อะไรเอ็นเดอร์ไปก่อน เอ้ย
ไม่เห็นพี่อะ
เรารอให้มันตายไปดีกว่ารอให้มันหายไปก่อนดีกว่า
เออน้องไปอยู่สุดแมปแล้ว
อะไรนะ
แล้วตรงนี้
เอ้ยไกด์เอ้ยไทยไทย ไอ้ไทยไอ้ไทย
อะ ไร
ไอ้ไทย
อะไรพี่ อะไร
มันหายไปแล้วยัง อ๋อเราหลบมันก็ได้นะ
มันยังอยู่ คือมันจะอยู่เฉยๆเหรอหรือว่ามันจะวิ่งเราด้วย
อ๋อมันเป็นแค่ผีร้องไห้ อ๋อช่างมันช่างมัน มันเป็นแค่หุ่นร้องไห้เฉยๆ แล้วเราก็มาเปิดประตูโอ้ เดี๋ยวออกมาที่เมือง
เราจะ นี่เราอยู่ญี่ปุ่น
เราอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อนี่
เพราะว่าผีตัวเมื่อกี้มันเป็นหน้าญี่ปุ่นงั้นเราก็ต้องเดินไป
ไม่เล่นกับพี่เขา พี่เขาเป็นเด็ก อยู่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง เมื่อกี้ผี
เขา
เมื่อกี้ผี
เป็น เขาแคท
เดี๋ยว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 เอ้ยเมื่อกี้เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผีมัน jump scare เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ผีมัน jump scare
เห็นดิ อุ้ย
แต่มันไม่ตกใจนะมันไม่ค่อยตกใจอะเกมน่ะ
ไม่ตกใจก็มาแล้ว
ไอ้ไทยไอ้ไทยตามพี่มาตามพี่มามันเป็นเขาวงกตแล้วตอนนี้
เขาหมด
เลี้ยวขวา
ทำไมรู้สึกเฮ้ยพี่เราด้วยดิ
เดี๋ยว
เราด้วยพี่เราด้วย
ตามมาตามมาตามมาเร็ว
น้องไม่มีอะไร
ตรงมาทางนี้เพราะว่ามันมีไฟอะไรอยู่ อ๋อโอเคเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วตรงไปปะ อ๋อแล้วเจอกับทางตันงั้นเราต้องเลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวาต่อไปแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเจอกับทางตัน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ใช่เราวิ่งอยู่ดีเจอจังสแกร์
เราก็ต้องทำมาทางนี้ อ๋อเนี่ยเจอทาง
โห กดมันมีผีเปล่าเนี่ย
มีอยู่เลย
ตอนนั้น ทำไมรู้สึกว่าน้องกลัวจังสแกร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเจอทางห้องแล้ว อ๋อนี่ไงเจอห้องแล้ว
น้องนึกถึงเซเลนี่ทับปี้เลยเราอยู่ดีก็เจอจังสแกร์
ไม่ ต้องมาห้องนี้ ใช่ เอาโอ้ยไอไทยไทยไทยผี <laughs> ไอไทยไทยพี่หนีแล้วตอนเนี้ยไอไทยผีเมื่อกี้ เห็นไหม ไทย
เห็นดิ
ไอไทย
อะไร
พี่มาเจอห้องแล้ว
เอ้าพี่ น้องหาพี่ไม่
พี่ เดี๋ยวนะ พี่เจอ key 3แล้วแต่เองอะหาทางมาหาพี่ก่อนเร็ว
ไม่ได้อะน้องกลัว
ไม่ คือพี่ต้องกลับไปแต่เองอะล่อผีไว้ดีกว่าเองล่อผีไว้เดี๋ยวพี่จะวิ่งกลับไปแต่เองต้องล่อผีเอาไว้นะ อย่าให้มันมาหาพี่
น้องขอรอข้างหน้านะ
เอ๊ะตอนนี้ผีมันตามเองอยู่ป่ะ เอ๊ะไทยผีมันตามพี่ผีมันตามเองอยู่ป่ะ
ไม่น้องอยู่ข้างหน้าประตู
เอาแล้วแสดงว่าผีมันต้องอยู่ข้างในอะดิ
เออ
ไอ้บ้า ตูจะไม่ตายนะเฮ้ย ไอ้ไทยประตูมันอยู่ไหนพี่หาประตูไม่เจอ ประเด็นคือพี่หาประตูไม่เจอ ไอ้ไทยไอ้ไทย
น้องหลงทาง
พี่หลงทางอยู่ตอนเนี้ย ไอ้ไทยเอ้ยเอ็งอยู่หน้าประตูไหน
ก็ประตูทางที่เราเข้ามาไง
แล้วเอ็งออกไปได้ไงอ๋อนี่ไงเพิ่งมาเจอประตู เออใช่พี่เจอประตูเอ้าเดี๋ยว คือเอ็งต้องมาที่ Hidden Door อะ เอาพี่ warp ไปอีกที่หนึ่งแล้วไทยไทยพี่วิพี่ เดี๋ยวพี่ warp ไป chapter 2แล้วเว้ย
น้องก็ว่าไป chapter 2เหมือนกัน
เออ เห็นไหมเพราะพี่ไงเพราะพี่เองอ่ะเพราะพี่เก่งเกินอ่ะครับ
ไป คนผ่าน
บอกแล้วเพราะพี่เองพี่เก่งเกินไอ้น้องเอ้ย
คือถ้ามีใครสักคนผ่านคือผ่านด้วยไหม
เพราะพี่คนเดียว
แล้วเพราะพี่เองพี่เก่งเกิน คือถ้าพี่ผ่านน้องก็ผ่านด้วยผ่านต่ำ
อืม อ๋อนี่ไงอันนี้คือ chapter 2ใช่
ทำไมรู้สึกว่ามันแหลกๆอ่ะ
ก็ chapter 2มันน่าจะดีกว่า เฮ้ยตามพี่มาเร็ว
แบบเนี้ย
ตามมาอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาง เราไปทางนี้ใช่ป่ะเราต้องไปทางนี้
เฮ้ยทำไมภาพมันแหลกๆวะ
อืมไม่รู้เหมือนกันแต่ของพี่ไม่แหลก
พี่อยู่ไหน
เออเดินมาเดินมาเดินมา
พี่ไปเจอแน่ เดินเข้าไปในบ้านใช่ไหม
โอ้ gosh เจอ โอ้ gosh ผีดีดกีตาร์ แต่ผีแมป
อัสแกเหรอ
ไม่มันไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ gosh
เอาหาพี่
เอาหายไป โอ้ god อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มองผิด มองพุ่มไม้เป็นผี ตามพี่มาเร็ว ตามมาทางนี้
พี่มันตัวพี่มันหายหายหายอ่ะ
ไอ้ไทย
พี่มันตัวหายหายหาย
ไทยไปขวาหรือซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า Oh gosh
จะเอา
Oh gosh
โอ้ เจ็ด
Oh gosh อย่าเดินชนนะ พี่ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ gosh รู้แล้วตอนเนี้ย
โอ้
Holy shit Holy shit ไอ้ไทย มันยืนรออยู่หน้าประตู โอ้ชอด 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 ไทย เฮ้ย อยู่ไหน
ข้างหลังพี่อ่ะ น้องกลัว
ไทยหยุดก่อน เดี๋ยว
เอาไหม
เดี๋ยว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 รูปปั้นมันนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรูปปั้นตรงนี้อีก แสดงว่าตัวนั้น โอ้ gosh อันนี้ก็รูปปั้นเหมือนกัน เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ gosh เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ รูปปั้นตรงนี้ตกใจ แต่ตัวนี้มันน่าจะเป็น
โอ้โหตัวเบลเลอร์เทอร์เลย
อ๋อ โอเค รูปปั้นมิก็ตกใจหมดเลย ตามมา ตามมา ตามมายัง
เอาซะแบบ
ไม่ต้องตามก็ได้แต่เดินตรงมาอย่างเดียว โอ้ gosh โอ้ gosh
อย่าหายใจเร็วมากตอนนี้น้องเชื่อดิ
ตกใจ ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะ
อย่าโคตรเร็ว
เอากะไอ้ไทยเอา ไม่ทำไมมันเยอะจัง
เฮ้ยว่า จะไปทางผมปะ อุ้ยมันเดินตามพี่ เมื่อกี้มันเดินตามพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเดินตามพี่มา เดินตามพี่มาไทย ไม่ต้องกลัว โอ้โอ้ gosh ไทยไทย
มันเดินตามพี่
มาดี มาดีครับ มาดีครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยไทยไทยมันเดินตามมาเดินตาม ไอ้ไทย
อุ้ย
ไทยไทยวิ่งวิ่ง อ๋อโอเคมันเดินกลับไปแล้ว รีบวิ่งไปกันเถอะ
มาที่ทำมาความหลอนให้กับให้ถึงล้านเปอร์เซ็นต์ คะแนนเต็มเลยให้คะแนนเต็ม
มันมีแบ บตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ มันโอ้ยโอ้ยไทยไทยเองตายอ่ะ
ตาย โอ้ไปเริ่มใหม่เลยอ่ะ
โอ้ เออเองรอก่อนรอก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาถึงตรง ประตูทางออก ไม่ใช่ประตูทางออก แต่มัน
ต้องทางออก
แต่เดี๋ยวนะมันคือประตูทางออกคืออะไรวะ ไม่น่าใช่ประตูทางออก
ถ้าถึงประตูทางออกคือเราก็ผ่านไปด้วย ใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ เดี๋ยวพี่ขอลองไป search ดูก่อนว่ามันคืออีหยังวะ พี่งงตอนนี้ The Mimic
แขนสั่นเลย
The Mimic The Mimic Oh dude
แขนสั่นเลยพี่ แขนสั่นเลยพี่เอาจริง
พี่เริ่มงงกับเกมนี้ <laughs> เริ่มงงกับเกมนี้แล้วไอ้น้องเอ้ย
มันเริ่มแล้ว เริ่มกลัวแล้ว
เฮ้ย มัน reset character ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แล้วทำไมพี่ถึง warp กลับมาที่เดิมวะ เขาบอกว่าให้ talk
นะ
เขาบอกว่าให้ talk to farmer แล้ว farmer มันอยู่ไหนวะ เอาไทย
farmer ของเจ้าชาวนะ
ทำไมเองยืนอยู่ตรงเนี้ย ไทย
อ๋อนี่ไง อะไร
เอาเองเห็นพี่ไหมน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวละ
ดูพี่ก่อน
แสด
ดู
งว่า แสดงว่า
ดูยูทูบอยู่
แสดงว่า อ๋อโอเค เข้าใจ เข้าใจแล้วไอ้น้อง
มันแหลกหมดเลยอะพี่เอาจริง
โอเค พี่ก็เข้าใจละ ถ้าเกิดโดนผีฆ่าคือมันจะ ถ้าโดนผีฆ่าคือมันจะ warp กลับมาที่เดิมไอ้น้อง
เออเห็นพี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วพี่ก็หายไป พี่ก็ warp หาย อาจารย์แบบนี้โคตรแหลกเลย จับน้อง
ไป เดินต่อ เห็น
หาพี่ไม่เจออะ
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอ้าพี่หาน้องไม่เจอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เราก็ต้องเดินตรงไปทางนู้นไปเรื่อยๆ
คือน้องต้องเดินถอยหลังอะ ถึงจะเห็นพี่อะ
เอ้ยอ๋อนี่ไง farmer เขาบอกว่าให้ talk to farmer ตัวนี้ I haven't seen you around before เขาบอกว่าไม่เคยเจอเรามาก่อน Well, please be careful around here. My brother left the city hasn't back. เขาบอกว่าคือพี่ชายเขาได้เดินไปในที่ที่นี้ แต่เขาไม่ได้กลับมาอีกเลยเขาบอกว่า I don't know how much longer I be able to stay here. She probably already watching us. เหมือนบอกแบบมีใครมองเขาอยู่อะไรมั้ง แล้วก็แบบ playing bill is already too late ก็คือแบบช้าไปแล้วอะไรสำหรับ I have something upstairs might need later on อ่ะ
อ่ะน้อง
เขาบอกว่า
เผลอคุยกับ farmer น้องเผลอกดคุยกับ farmer
เขาบอกว่าเขามีของที่
โอ้คุยเสร็จก่อน
เขาบอกเขาจะมีของที่ให้ อยู่ด้านบน ด้านบนอะไรวะ อ๋อ ไอ้เก้าเก้าเอ้ย ไทยไทยไทย เดินตามพี่มา
แป๊บนึงโอเคคุยกับ farmer เสร็จแล้ว
เดินตามพี่มา เขาบอกว่ามีของที่จะให้เราอยู่ด้านบน แสดงว่าด้านบนก็คือด้านบนนี้
โหนี่คือ jump scare ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยทางนี้ทางนี้เก้าเอ้ยไทยไทย ไทยมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เขาบอกว่ามีของจะให้เราด้านบน อ๋อนี่ไง เขาให้ key เรามา อ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันมีประตูอันนึงที่อยู่ด้านขวาที่ให้เราเปิดแบบใช้ key ไปที่พี่ถามอยู่ว่าทำไมมันเปิดไม่ได้ ประตูนั้นจะมีรูปสิงโอเคเข้าใจละ พี่เริ่มเข้าใจยัง มาออกมาเลย
โอ้ยแหลกแหลก
ไป
ความแหลกสุดยอด
พุ่งไปด้านขวาทางเดิมแล้วห้ามไม่ผีมันชน
โอ้โห น้องกำลังเฮ้ยพี่วิ่งไปไกลแล้ว
ห้ามไม่ผีมันเดินชนนะ ถ้ามันเดินชนก็คือตาย อิง
ไอ้พวกนี้คือรูปปั้น
ใช่ แต่ถ้า
โอเคตั้งแต่ตรงเนี้ยคือมันไม่แหลกแล้ว
ไปไปไปเดินตามมา
แทบจะไม่แหลกเลยอะตรงนี้
เดินตามมา
แต่คือ น้อง
ระวัง
พี่
ระวังมันด้วยแล้วกัน
แต่คือน้องดูโคตรช้าเลย
ระวังมันด้วย
ระวังบางตัวมันจะเดินมา
โอ้ gosh โอ้ ตกใจหมดเลย โห ขนลุกเลยเมื่อกี้
3ตัวโอ้โหยิ่งเป็น Power Ranger เลย
โอ้ ตัวนี้มันเดินตาม
ตัวเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ gosh หนีหนีหนีพี่ตกใจหมดเลย
น้องมีตัวด้วย
ที่มันจะเดินตาม
เอ็งตายปะ
มีการตกใจ
เห็นโล่ใส อ่ะโอเค
เฮ้ย ไทยไทยไทยเดินตามพี่มาไม่ต้องกลัว มันน่าจะไม่
ไม่ต้องกลัวแต่ก็กลัวจำสแกร์
มีแล้วแหละไอตัวที่มันเดินตามอะ นั่นไงประตูประตูประตูไทยไทยไทย
ประตู ทำไมคิดดีไม่ได้เลย เฮ้ยไปไกลแล้วพี่
เดินตรงมาเดินตรงมา
ตรงมาเห็นจะเห็นบ้านหลังนึงเหรอ
เนี่ย
โอ้อย่าเป็นเขาวงกต ได้โปรด
โอเคเดี๋ยวไป
ถ้ามันใช้ไม่ได้หรอ
ไม่ มันไม่น่าใช่ประตูนี้ คงต้องเป็นประตูทางนี้
ตำนานรัก
อ๋อ ทางนี้แสดงว่าต้องไปทางนี้กัน ตีนครับ เฮ้ย ไปดีกว่า
มันเดินตาม
เฮ้ย พี่ว่าแป๊บนึงอย่าเพิ่ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะไทย โอ้โอ้ gosh
พี่เดินไปนู่นแล้ว
โอ้โอ้โอ้ พี่โดน
พี่โดนผี
เออ ช่างเถอะ ก็ไปละ คลิปนี้ดิไปละ โอ้โห
ไป
เออ ไปละ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย Gosh โอ้ gosh ผีหลอกไปแล้วรอบหนึ่ง เออ
เอาร้อนมากเลย
เออ มันก็หลอนดีนะ
แมปเลย
ไปละ บ๊ายบาย